ไม่อ่ะลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมากินยา
ยาอะไรคะ
ยา เ
อืมอืม อ่ะน้ำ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 
ชา
อันนี้น้ำน้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมากินน้ำ
อื มต้องอ่าน <laughs> เหลือยาอีกครั้งหนึ่งนะคะเก่งจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้หนูจะมากินยา
อีกครั้งหนึ่งก็ต้องสวัสดีเหรอ อีกครั้งหนึ่งก็ต้องสวัสดีเอาอย่าเพิ่งอย่าหันหน้ากล้องหนีสิ อ่า
สวัสดี
เออถอยอีกนิดนึงไม่เห็นหน้า อะไรอยู่ข้างหลังนะ เอาเร็วๆนี่ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมากินยาค่ะ
เข็มที่สอง
เดี๋ยวที่ของ
โอเคอ่ะกินเลย
อันที่ห้า
เข็มที่ห้า เอ้า เฮ้ยเอาเข้าปากดีๆ ไม่เอาไม่เอาเข้าไปดี ยังจะไม่หมดเลย ให้หมดให้หมดก่อน อืม ทำไมไม่หมดอ่ะ เอ้าหกเลย เอ้ยป๊าป๊าเช็ดให้
ยายกินเสร็จแล้ว
เก่งมากเอาน้ำไหม
ไม่
เอาน้ำอีกเอาน้ำอีกกินน้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมากินยา
กินน้ำ
เหรอ
อย่ากัดอย่ากัดหลอดยา
กินน้ำ
อืม